สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีรายงานข่าวนะครับว่ากองกำลังป้องกันอิสราเอลได้มีการเปิดเผยว่าพวกเขามีปฏิบัติการทางอากาศขนาดใหญ่โดยส่งเครื่องบินรบหลายสิบลำนะครับรวมถึงเครื่องบินเติมน้ำมันและเครื่องบินสอดแนมไปโจมตีเป้าหมายทางทหารของกลุ่มฮูตีหลายจุดในเมืองราสอิซาและเมืองโฮเดดาในประเทศเยเมนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยทางด้านกองทัพอิสราเอลบอกว่าพวกเขาโจมตีโรงไฟฟ้าหลายแห่งกับท่าเรือที่ใช้สำหรับนำเข้าน้ำมันและอาวุธจากอิหร่านเพื่อตอบโต้การโจมตีของกลุ่มฮูตีไม่นานมานี้โดยอิสราเอลไม่ได้ระบุว่าเป็นเมื่อใดแต่กลุ่มฮูตีอ้างว่าพวกเขายิงขีปนาวุธเข้าใส่ภาคกลางของอิสราเอลเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางด้านฮูตีนั้นออกแถลงการระบุว่าการสนับสนุนในแนวทางของฮูตีจะไม่หยุดลงและการโจมตีของพวกเขาต่อรัฐบาลไซออนนิสต์ผู้เป็นศัตรูก็จะไม่หยุดลงเช่นเดียวกันปฏิบัติการในเยเมนของอิสราเอลเกิดขึ้นในขณะที่พวกเขาโจมตีทางอากาศในเลบานอนรวมถึงเขตเดอีเฮของกรุงเบรุตซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์และเขตเดียวกับที่ทางด้านฮัสซัน นัสรัลเลาะห์ผู้นำสูงสุดของฮิสบอลเลาะห์ถูกสังหารในการโจมตีทางอากาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อิสราเอลออกมาอ้างว่าพวกเขาโจมตีทางอากาศยังเป็นการสังหารสมาชิกสำคัญของฮิสบอลเลาะห์อีก ยี่สิบ คนรวมถึงทางด้านอาลีคารากีผู้นำกองกำลังภาคใต้ของฮิสบอลเลาะห์และอิบราฮิมฮุสเซนจาซินีหัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัยของนัสรัลเลาะห์รวมถึงซามีตอฟิกดิฟที่ปรึกษาคนสนิทของนัสรัลเลาะห์อีกด้วยในขณะที่ทางด้านกลุ่มฮูตีครับได้ออกมาประกาศนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสี่รายบาดเจ็บอีกสามสิบสามรายหลังจากที่เครื่องบินรบของอิสราเอลนั้นโจมตีทางอากาศเข้าใส่โรงไฟฟ้าและเมืองท่าลาสอิสยาใกล้กับเมืองท่าฮูเดดาทางตะวันตกของประเทศจนไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงอิสราเอลนั้นระบุว่าพวกเขาส่งเครื่องบินของกองทัพหลายสิบลำเข้าดำเนินการในภารกิจครั้งนี้การโจมตีนั้นทำให้เวลานี้ฮูตีออกมาประณามว่านี่เป็นการรุกรานอันป่าเถื่อนพร้อมระบุว่าการตอบโต้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อีกต่อไปอีกด้านหนึ่งนั้นอิสราเอลก็ยังคงที่จะเดินหน้าโดยเฉพาะการโจมตีเข้าไปเลบานอนทางด้านนาจิบมิคาตินายกรัฐมนตรีของเลบานอนกล่าวว่าจำนวนผู้พลัดถิ่นในประเทศที่ต้องอพยพออกจากบ้านเพื่อหลบหนีการโจมตีของอิสราเอลนั้นอาจจะมากถึงหนึ่งล้านคนแล้วขณะที่กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ระบุว่าพวกเขาพบร่างของนัสรัลเลาะห์ที่ถูกฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพังจากการโจมตีของอิสราเอลแล้วและคาดกันว่าจะมีการจัดพิธีศพในไม่ช้านี้นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ